เอ้ยตั้งหญิงและตั้งชายจะมาขึ้นไหวไม่ให้ตกหล่น สวัสดีไปทุกคนน้ำมนต์บังเอิญจิ้วพลาดบานมา ปราหูงาจี นางาจีเอ้ยปราหูงาจีกวางละจงมากวาง กาปองบางหนอยงดอกบานเย็นเอ้ยบุงาลาตาโย ยงดอกบานเย็น คืนนี้บางได้เห็นตอนเช้าวันเย็นและจิ้วขอลา ปราหูงาจี นางาจีเอ้ยปราหูงาจีกวางราจงมากวาง ดำรีดำรีหลายปีบางหนอจิ้วนี่จะได้มาเอ้ยดำรีเลยดำรีหลายปีจิ้วจะได้มา ตอนเช้าวันเย็นจิ้วขอลาให้ลาแล้วแต่คนอื่นปราหูงาจี นางาจีเอ้ยปราหูงาจีกวางราจงมากวาง บุงาตายองเลยกาปองบางเอ้ยยองตอนพระ เอ้ยบุงาเลยตายอง เลยยองตอนพระ คืนนี้จิวขอลาตัวบาง